สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าตลาดดอกไม้ยอดพิมานปากคลองตลาด จากทางด้านท่าเรือนะครับนะฮะ หลังจาก จอดรถแล้วนะครับก็สามารถเดินเข้าตลาดได้เลยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นท่าเรือนะครับด้านขวา จะเป็นตลาดดอกไม้ยอดพิมานปากคลองตลาดครับไปชมกันครับไป
อันนี้เราก็มาถึงปากคลองตลาดแล้วนะครับ อ่าขอบคุณค่ะ ปึ๊บ เนี่ยนะครับ นี่ตั้งแต่น้ำพุ่งท่วมเสร็จมาครับเนี่ย ใช่แล้วก็มาถึงร้านนุกดาวเรืองแล้ว นี่ครับร้านนุกดาวเรืองของเรา อ่า มาแค่นี้เหรอมีดาว นี่นะครับ ดาวเรืองมาส่งแล้วนะครับจาก จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ดาวพี่ผู้ช่วยรุ่งนะครับพี่ผู้ช่วยรุ่งศักดิ์นะครับ มาแล้ว นี่ครับลูกค้ามารอแล้ว ดาวเรืองพี่ผู้ช่วยรุ่งมาถึงแล้วนะครับ นี่นะฮะ ลูกค้ามารอแล้ว นี่นะครับ
ไอ้คันนิ้งระวังลูก
ร้านนุกดาวเรืองรับซื้อดาวเรืองจำนวนมากรับลูกสวนทั่วประเทศนะครับ รับลูกสวนแล้วก็รับซื้อดาวเรืองจำนวนมากนะครับ สนใจติดต่อมาเลยจากร้านนุกดาวเรืองปากคลองตลาดโดยตรงนะครับ สวัสดีครับ
ถุงเลย
มา
ใส่ถุงเลย อ้าวจับถุงให้นี้แล้ว
อันนี้ช่วยเปล่า อันนี้ช่วยเปล่า ฮะ แต่นุ่มช่วยมีใส่ถุงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่กำลังตอบ
ของพี่น้อยพี่คิดมาแล้วเหรอแม่
มาแล้วค่ะ สิบห้า
ไปไหนไปไหนไม่ไป อ้าว สู้ๆเร็วนุ่มเร็ว
ไป อ่ะ โอ้คนสวยไม่กลัวตกเหรอคะ สวัสดีค่ะ ไม่กลัวตกเหรอคะ เอาถือดีๆสิลูก โอ้คนนั้นก็ช่วยงานได้แล้ว
ยิ้มหวานหน่อยค่ะนุ่ม เยี่ยมมาก แข็งแรงหน่อย แข็งแรงหน่อย แข็งแรงหน่อย
นี่สองพันสาม
โอเค กดไลค์หน่อยค่ะ เยี่ยมเลย กดไลค์ให้ป้าหน่อย เยี่ยมเลย รับซื้อดาวเรืองจำนวนมากนะคะ ใครสนใจปลูกดาวเรืองส่ง ยินดีต้อนรับ ทุกสวนทั่วประเทศเลย สวัสดีค่ะทำดีๆเร็ว เก่งมากที่รู้จักแบ่งปันนะคะ ค่ะ